จะ สวัสดีครับแฟนหมอลองหมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราชนะครับผม วันนี้ก็มาทำการแสดงอยู่บ้านทาไห อ่าตำบลทาไหอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมสิพาพี่น้อง เอ่อชมด้านหลังเวทีของมือนี้นะครับผม อ่าตอนแรกก็สิมาพาพอไม่ใช่น้อยหัวโปก ยายน้อย เฮ็ดอีหยังอยู่ครับ
สวัสดีค่ะ ว่างจากการทำกับข้าวนึ่งข้าวกับข้าวแล้วก็ มานั่งพักผ่อนนิดหน่อย
ยายน้อยนี่เป็นผู้เฮงเด้อพี่น้อง
ว่างไหน
เป็นผู้เฮง บ้านเมืองเพิ่นติดโควิดแต่ว่าเราได้งัวฟรีตัวหนึ่งนะครับงัวก็เป็นงัวแม่พร้อมเอ่อยายน้อยนี่เลี้ยงงัวนะครับเลี้ยงงัวหลาย อ่าซึ่งเป็นแม่ครัวประจำวงรัตนศิลป์อินตาไทยราชมาหลายปีแล้วพี่น้อง ประมาณสี่จักปีครับป้าน้อย
อ่าสิบหก
สิบ สิบสิบหกสิบเจ็ดปีพุ่นเด้เนาะ
ปีสี่แปด ปีสี่แปดมา
เออ พูดละสิบหกสิบเจ็ดปีแล้วเด้พี่น้องบ่เป็นธรรมดา นะครับผมอ่ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องเดินชมด้านหลังอีกนะครับ
ก็โอเค
ไปแล้ว อันนี้คือบรรยากาศหลังเวทีนะครับพี่น้อง อืมเอาใจเอ๋นั่นเด้พี่นิตยาเรื่องร้องไหมครับ โอ
อืม้ แปรงฟันเขาก็มาเนาะอาบน้ำเขาก็แล้ว
โอ้แปลงฟ้านกกันแล้วพี่น้อง
มาอย่างไรมาหาจัดคนอยู่อย่างหลอนนี่
เอออยากให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งสถานการณ์หลังเวที
คนว่าบ่เคยเห็นเห็นแต่ตอนผู้ดีๆหน้าเวที
ครับ แมน บ่เคยเห็น
มาเลยจ้าว่ากี่บะม่วง
ครับแปมกำลังกินหมกม่วง
เห็นตั้งแต่หลังหน้าเวทีผู้ดีๆบัดนี้ข้างหลังเวทีมันผู้ดีบ่ตี
ฝาก TikTok ในด้วยจ้า ฝากติดตามด้วยนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่องประลองปอมแปม
ช่องปอมแปมนะคะช่องปอมแปมนะคะ
ฝากไปติดตาม TikTok นำนะพี่น้อง
พี่น้องพี่น้อง โอ้มันอยู่นี่ มองมาได้ไหมก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไอ้คุยเรื่องตำมวยนุกเกอร์ฟังนะ บรรยากาศเบาเรื่องเล่าให้พระเอกนุกเกอร์ฟังนะ เป็นมองคอสตูมเนาะครับผมน้องลั่นตุงน้องบอลลูน ผมทั้งน้องตาตานะครับผมอันนี้คอสตูมเกี่ยวกับพวกหัวพวกขนนะครับพี่น้อง
ครับ
ผมกำลังเรียบเรียงขนให้พี่น้อง
เสียบคนเร็วเสียบคนเร็วเสียบคนเร็วเสียบคน
ได้เบิ่งอยู่ นี่คือความงามเลยครับของน้องลั่นตุงน้องบอลลูนน้องตาตา
เอาน้ำ
จังได้ก็ฝากพี่ฝากน้อง ชมการแสดงลูกหลานมื้อนี้นะครับผมบ้านท่าไหเด้อพี่น้องเอ้ยอำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
อันนี้ลงคนใหม่ครับ
กระบะไหม้กระบะ
กระบะใหม่นะครับ วันนี้ ลงคนใหม่กระบะ
กระบะไม้ตัวนี้
ครับ
ครับเฮ็ดกระบะไม้มาให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ
พี่ร้านน้องคนไหนครับผมหมดแล้วครับ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปทุกมื้อ
นะครับ
แล้วแต่อารมณ์ผู้เสียบ
อันนี้ ตามอารมณ์ของคอสตูมนะครับ
แล้วแต่อารมณ์คอสตูมไหนพี่ชาติเลย
เปลี่ยนแปลง
แล้วแต่สถานการณ์ฟ้าฝน
แล้วแล้วแต่แล้วแล้วแต่อารมณ์คอสตูมไหน
เออแล้วแต่อารมณ์คอสตูม โอ้ยซุ่มไก่เถอะ อันนี้นางเอกผู้มากความสามารถนะครับผม มาจากข้างกุลแอฟริกา นะครับ ยู เอส เอ นางงามแอฟริกา กับนางงามมาจากยังไง
โคราช
อืม
โคราช
โคราช โคราชอันนี้นางงามมาจากอุดรครับ
คือผู้เรียกจ้า
กำลังเห็ดหัวอยู่พี่น้องประกอบหัวประกอบเสียงให้พี่น้องได้รับชมรับชมฟังนะครับอันนี้คือด้านหลังของเวทีเด้อพี่น้องครับผม เราเชื่อมกับลูกลูกหลานนะครับ จะได้ฝาก น้องติดตามผลงานรัตนศิลป์ตามพระราชได้นะครับผม อันนี้แผนกซอยเหลือหางเครื่องทุกด้านครับ มากับลูกไส้หน่อยน้อง
สวัสดีค่
โตเตนะครับน้องโตเตฝากพระเอกหน่อยไว้ในอ้อมใจพี่น้องทุกคนเด้อ เรื่องเวทีครับ เป็นระบบวิธีการแสดงนะครับผมมัน เอ่อมองหาเครื่องเล่นนะครับพี่น้อง โอ้มื้อนี้คือสถานที่กว้างขวางครับ เชิญพี่เชิญน้องเด้อครับมาเบิ่ง ลูกเบิ่งหลานนะครับฝากงานการเล่นการแสดง เป็นแนวพี่น้องใจพี่น้องอีกชั่วโมงหนึ่งนะครับผมกำลังเช็คพื้นไฟนะครับเพราะว่าโดนฝนอยู่ทั้ง แจ้งข้อชัยภูมิมานะครับผมก็เลยมาเช็คระบบไฟตั้งแต่เว้นนะครับ เตรียมความพร้อมพี่น้อง ครับผม ความพร้อม ระบบยูนี่นะครับ ครับพี่น้อง ครับอันนี้ คือระบบไฟ ปกติบอกว่าอยู่เนาะนี่ บอกว่าอยู่ เวลาก็เฮ็ด เอ่อฝากยังไงก็ขอบคุณทุกแรงใจเด้อพี่น้องติดตามผลงานรัตนศิลป์นินตาเทราช บ่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าของเวทีเบื้องหลังของเวทีทำการแสดงนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหนึ่งสุรชาติเด้อครับผมบ๊ายบายพี่น้องพ้อกันครับสวัสดีครับ